วิธีการชำระเงินเน็ต 3BB ด้วย QR Code ไปดูกันเลยครับ วิธีการทำอย่างไร สวัสดีครับผมบังลิศหรือ ridshare นะครับวันนี้ผมจะมาบอกวิธีการสแกน QR Code เพื่อชำระค่าบริการเน็ตของ 3BB นะครับโดยทำในแอปมือถือนั่นเองเริ่มเลยนะครับผมให้เราโหลดแอป 3BB มาเรียบร้อยเนาะนี่คือเป็น iOS นะครับผมก็โหลดจาก App Store นั่นเองนะแต่ถ้าของเพื่อนๆเป็น Android นะครับก็ต้องโหลดจาก Play Store นั่นเองนะครับพิมพ์ว่า 3BB เลยนะมันจะขึ้นมาอย่างนี้เลยฮะแล้วก็หลังจากนั้นพอดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วก็กดเข้าไปเลยครับผม เรารอสักครู่หนึ่งฮะโอเค กดปิดไปแล้วหลังจากนั้นครับอย่างนี้ก็จะเห็นว่าค่าบริการ 1,200 แล้วนะครับต้องการจะจ่ายค่าบริการนะกดจ่ายตรงนี้ก็ได้ครับหรือว่าตรงนี้ก็ได้นะครับ2ที่นะฮะกดไปเลยครับสมมติว่าผมกดตรงนี้ก่อนนะกดก่อนจึ๊กโอเค นี่ฮะ เดี๋ยวผมย้อนกลับอีกรอบนึงแล้วก็ลองกดตรงนี้ดูนะครับปุ๊บขึ้นมาให้เลือกนะว่าชำระให้บัญชีตัวเองนะหรือว่าชำระเงินล่วงหน้าชำระคนอื่นนะครับประวัติการชำระยังไงเนาะอันนี้แล้วแต่เรานะครับแต่ผมบอกว่าผมจะชำระให้บัญชีตัวเองนะครับก็กดไปเลยนะฮะโอเคโอ้โหเนี่ยมันเป็น2เดือนแล้วเนาะคือเราสามารถเลือกจ่ายได้นะครับว่าจะจ่ายทีละเดือนหรือ2เดือนนะครับแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เขาจะฟิกค่าเดือนที่ผ่านมาก่อนนะครับที่บอกไม่ได้ <laughs> แต่ว่าเดือนเนี้ยเดือน7ผมค่อยจ่ายก่อนตอนนี้ผมอยากจ่ายเดือน6ก่อนนะกดไปดูก่อนก็ได้ครับนี่ฮะ ปุ๊บ นี่ครับมันก็จะมีให้เราเลือกนะครับ นี่ครับว่าจะจ่ายยังไงนะครับ ผมบอกว่าเดี๋ยวผมจะจ่ายแบบ QR code นะการจ่าย QR code เนาะจะจ่ายแบบกดตรงนี้ก็ได้นะครับหรือว่าเราย้อนกลับไปนิดนึงฮะแล้วก็กดตรงนี้เลยได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าผมติ๊กนิดนึงโอเคแล้วก็กดตรงนี้ได้เลยนะ ถ้าใครจะจ่าย QR code นะครับผ่านแอป 3BB นะครับก็กดเลยนี่ฮะปุ๊บแล้วมันก็จะมีให้เลือกเนาะว่าเลือกเป็นของธนาคารอะไรดีกสิกรแล้วกันนะครับรอสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวมันก็จะขึ้น QR code มาตรงนี้นะครับนี่มาแล้วครับผมแล้วหลังจากนั้นครับผมก็เซฟรูปนะฮะเซฟรูปอุปกรณ์บายอื่นๆแล้วก็แคปหน้าจอไปเลยครับเซฟเรียบร้อยครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดนิดนึงนะฮะ ตัดนิดนึงโอเค กดเสร็จสิ้นไปครับปุ๊บแล้วผมก็เข้าไปที่แอปกสิกรเลยนะครับ เข้าไปเลยรอสักครู่หนึ่งแล้วก็กดตรงนี้ฮะ สแกนจ่ายรับนะตรงนี้นะด้านขวาล่างตรงนี้เนาะกดไปเลยครับหนึ่งครั้งปุ๊บ แล้วหลังจากนั้นครับผมก็กดตรงนี้ครับตรงรูปภาพตรงนี้เนาะกดตรงนี้เลยปุ๊บ ก็เลือกตรงนี้ครับQR code ครับกดไปเลยปุ๊บ แล้วก็กด ปุ่มต่อไปนะครับด้านขวาล่างเนาะกดไปเลยครับปุ๊บนี่ฮะนี่ครับเรียบร้อยครับมันก็จะขึ้นยอดบิลมาให้เลยเนาะเราก็สามารถกดต่อไปครับ631เนี่ยก่อนที่เราจะกดต่อไปนะเราพยายามดูด้วยนะครับว่า มันใช่ยอดที่เราต้องการจ่ายหรือเปล่านะบางทีคือเราต้องการจ่ายเดือนเดียวนะครับแต่ว่ามันเป็น2เดือนนะครับหรือว่าบางทีเนี่ยอาจจะเป็น ชื่อบัญชีคนอื่นนะครับหรือว่าเลขของคนอื่นนะตรวจสอบให้ดีๆก่อนนะครับก่อนที่จะจ่ายเนาะแต่นี้ผมมั่นใจแล้วเพราะว่าผมเคยจ่ายหลายครั้งแล้วโอเคครับ
ผมก็กดไปเลย จ่ายเงินจ่ายค่าเน็ต
ผมเขียนติ๊กไว้นิดนึงจ่ายค่าเน็ตเอาไว้เตือนตัวเองนะฮะแล้วก็โอเคอันนี้แล้วแต่เรานะเราจะพิมพ์ก็ได้ไม่พิมพ์ก็ได้นะฮะ เรากดยืนยันไปเลยครับผม โอเค หลังจากนั้นก็เรียบร้อยครับนี่ฮะเรียบร้อยจ่ายเรียบร้อยแล้วครับผมเนี่ยแค่นี้ครับผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะเข้าใจเนาะคือหลังจากเราจ่ายนี้เราไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวระบบมันก็จะตัด ไปให้เราเองเนาะ แต่ทางที่ดีนะฮะถ้าเอาความมั่นใจนะครับว่าตอนนี้ระบบเนี่ยดำเนินการหรือประมวลผลเรียบร้อยหรือยังนะฮะให้เราเข้าไปที่แอป 3BB เหมือนเดิมครับ พอเราไปดูครับ จึ๊กเห็นไหมครับลดลงมาแล้วฮะพอเรากดไปชำระอีกครั้งนะเห็นไหมครับเหลือแค่เดือน7แล้วนะครับซึ่งเดือน6เมื่อกี้ผมชำระไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคนะฮะหวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆไม่มากก็น้อยนะฮะแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะหากชอบคลิปนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้มาริด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามคลิปวิดีโออื่นๆอีกด้วยนะครับผมวันนี้มาริขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับจุ๊บป๊อก